วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายรวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สำหรับมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้กล่าวนะคะว่าสำหรับความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนั้น ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการแล้วกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านราย กระทรวงการคลังก็ได้โอนเงินสำเร็จแล้วจำนวน สิบสี่จุดแปดสาม ล้านราย อยู่ระหว่างการจ่ายเงินจำนวน ห้าจุดสอง หมื่นรายนะคะ ซึ่งในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะจ่ายเงินอีกจำนวน หนึ่งจุดแปด หมื่นรายนะคะ ก็จะได้รับเงินรวดเดียว สาม เดือนเลยนะคะ นั่นก็คือได้รับที่รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ ขณะที่การทบทวนสิทธิ์ยังคงค้างอยู่ที่จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง แสนราย แบ่งเป็นส่วนที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์จะต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ และยืนยันตัวตนผู้ขอทบทวนสิทธิ์อีก หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นราย และยังมีกลุ่มที่ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้ว แต่ไม่สามารถติดต่อได้ หรือแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่ตรวจจำนวน เก้าจุดเจ็ด หมื่นรายนะคะสำหรับในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะจ่ายเงินให้อีกจำนวน หนึ่งจุดแปด หมื่นรายนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะคะก็จะได้รับเงินรวดเดียว สาม เดือนเลยนะคะ นั่นก็คือได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ